มาอีกแล้ว เค้กรูบาร์บจ้า แฟนรูบาร์บ กินได้ทุกอาทิตย์ เค้กตามฤดูกาลจ้ะ เค้กเยอรมันเนาะ ขนมทำง่ายๆเองจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันจ้าดีค่ะ มาทำขนมเค้กรูบาร์บกันอีกแล้วจ้ะ แฟนรูบาร์บ <laughs> นะ ช่วงนี้มันกำลังหลายจ้ะก็เลยต้องรีบทำเนาะจ้ะเนาะแช่แข็งด้วยกินด้วยจ้ะ จ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันจ้ะ แฟนรูบาร์บ <laughs> นี่ หั่น หั่นทั้งทั้งเปลือกเลยจ้ะ เปลือกมันแหละเนาะ หั่นทั้งเปลือกเลยจ้ะไม่ต้องลอกจ้ะเนาะ หั่นไปเลยจ้ะ แล้วก็มีไข่จ้ะ เดี๋ยวทุกอย่างจะ เอิ่ม เขียนไปให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ ไปดูกันใต้คลิปจ้ะ วิธีทำก็ไม่ยากจ้ะ ทำง่ายๆจ้ะเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็เอาผงฟูใส่ไปในแป้งเลยจ้ะ ผงฟูใส่ไปเลย แล้วก็ผสม ผสมกันไปจ้ะ แล้วก็น้ำตาลวานิลาก็ใส่ไปในน้ำตาลเลยจ้ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันจ้า ใส่ไข่ไปจ้ะ ห้าฟองเนาะ น้ำตาลกับน้ำตาลวานิลาเราก็ใส่ไปเลยจ้ะโยเกิร์ตจ้ะ เนยละลายจ้ะ ระวังกระเด็นด้วยจ้ะ ใส่แป้งลงไปจ้ะ ระวังแป้งฟุ้งจ้ะ แป้งกับผงฟู จริงๆเครื่องฉันก็มีแต่ว่าฉันใช้แต่มือตี <laughs> ฉันเคย ทำทำใช้แต่เครื่องมือเนี่ยเครื่องที่ใช้มือเนาะเครื่องไอ้ที่ไม่ต้องนั่นมันมีฝาปิดมีอะไรก็มีแต่ฉันไม่ใช่มันไม่ถนัด ไม่ใช่อยังงี้ถนัดแล้ว ไม่ฟุ้งแล้วทีนี้ นี่ได้แล้วจ้ะ เสร็จแล้ว เตาไว้เลยจ้ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา ใส่รุมบับลงไปจ้ะ เราจะใช้ถาดจ้ะ ถ้าอยากได้แบบบางก็ขยายถาดออกหน่อยจ้ะ ถ้าอยากได้ หนาก็ทำถาดเข้าหากันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ เทลงไปเลยจ้ะ เกลี่ยเกลี่ยให้ เท่าๆกันจ้ะ ขยับถาดออกนิดหนึ่ง <laughs> คน มันจะชิ้นใหญ่ไปเนาะ เอาไปอบจ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา สามสิบห้านาที หรือถ้าหนาก็สี่สิบนาทีจ้ะ เอาไปอบเลย สามสิบห้านาที เดี๋ยวเรามาดูกัน จะสวยหรือเปล่า ถ้า หน้าขนมเรามันสีมันเข้มเราก็ เอาอลูปิดได้จ้ะน่ะเนาะ ก่อนที่มันจะเซ็ตบางทีมันจะดำก่อนนะเนาะเราก็เอาอลูปิดไว้จ้ะ เอาไม้จิ้มฟันไม้อะไรจิ้มดูก่อนก็ได้จ้ะว่า แป้งติดไหม้มาหรือเปล่าทำแป้งไม่ติดไหม้มาก็แสดงว่าสุกจ้ะเนาะ เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เย็น ยังไม่เย็นจ้ะ จะรีบให้ดู ยังไม่เย็นรีบให้ดู นี่จ้ะ ลองทำดูจะง่ายๆแล้วจ้ะเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิป สวัสดีจ้า